สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้ก็อยู่ในสกู๊ป Godzilla กับไคจูในจักรวาลภาพยนตร์ชุด Godzilla นะครับ ไคจูตัวต่อไปนี้เป็นไคจูที่ แฟนๆก็จิหลายคนก็คงเจ็บใจว่าเขานับไอตัวเฮงซวยนี่เป็น Godzilla กับเขาได้ยังไงนะครับซึ่งก็เป็นตัวที่อเมริกาซื้อสิทธิ์ Godzilla ไปสร้างเป็นเวอร์ชันของฮอลลีวูดนะครับ นั่นก็คือตัว God fucking Zilla นะครับหรือ Zilla นั่นเองนะครับ ก็อยากให้ทำความเข้าใจก่อนก็คือเอาจริงๆอ่ะคือตามเนื้อผ้าในตัวหนังมันคือ Godzilla แหละแต่แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ว่าเขารับไม่ได้ไงว่าไอ้กิ้งก่าติดยาตัวนี้นั่นแหละคือ God fucking Zilla นะครับก็เลย ตั้งชื่อตัด God ออกเหลือ Zilla แม่งเลยนะครับ เฮ้ยก็ ที่ผมต้องเล่าเพราะว่าอย่างน้อยมันก็คือ Godzilla แหละนะและมันก็โผล่ใน Godzilla Final War ด้วยก็คือผมก็เลยอยากเล่าตัวนี้แบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับกับตัว God fucking Zilla นะครับ ก็คือมันมี2ชื่อแหละ Godzilla 1998 กับตัว Zilla ซึ่ง ก็เริ่มจากตัว 98 กันก็คือ 1998 Godzilla เนี่ยออกแบบโดย TriStar Pictures นะครับก็ปรากฏตัวในหนัง 1998 ในชื่อเรื่อง God Zilla ส่วนญี่ปุ่นเขาเรียกมันว่า Zilla ไงซึ่งมันโผล่ในภาค Final War ด้วยซึ่งดีไซน์มันก็จะต่างจากตัว 1998 นิดนึงนะครับแต่โดยรวมจะเหมือนกันแต่ต่างตรงความสูงอยู่อย่าง ตัวปี 1998 เนี่ย ความสูงอยู่ที่ 60 เมตรนะครับซึ่งก็เท่ากับตัวก็จิภาค GMK ส่วนใน Final War เขาสาอัพให้ใหญ่ขึ้นแล้วนะอัพถึง 90 เมตรเกือบเท่า Godzilla เนี่ย Godzilla 100 เมตรใช่ไหมแต่แน่นอนแพ้อย่างง่ายดาย ซึ่งร่างกายของ Zilla หรือ Godzilla 1998 เนี่ยเป็นกิ้งก่า ประเภทอีกัวน่านะขนาดยักษ์ ซึ่งก็คือมันโดนกลายพันธุ์ตามรังสีแหละซึ่งผิวหนังก็หยาบๆนะคางจะเห็นได้ชัดเลยแบบหน้ามันจะยาวเห็นคางมันจะใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีครีบหลังที่ค่อนข้างหนาและค่อนข้างต่างมันต่างจากรูปแบบของ Godzilla ซึ่งไม่ใช่รูปแบบใบเมเปิลนะครับและจุดเด่นของมันคือแขนและขาที่ยาวที่มีประสิทธิภาพมากก็คือมันจะวิ่งได้อย่างคล่องแคล่วมือเขาใช้จับได้สะดวกขึ้นนะครับซึ่งส่วนนี้ดูดี มันทำออกมาแบบเหมือน ดูดีกว่า Godzilla เพราะ Godzilla ส่วนใหญ่แขนจะถ้าไม่นับยุคโชวะนะไม่ค่อยใช้แขนทำอะไรมากไง และในหนังมันชอบทิ้งรอยเท้าไว้เยอะตลอดเวลาทั้งเรื่องเลย เราจะมาดูนิสัยของตัว Zilla 1998 นะครับ เฮ้ย God fucking Zilla 1998 เนี่ยแต่เดิมก็คือนั่นแหละเป็น กิ้งก่าติดยามันโดนรังสีมานะครับมันเป็นอีกัวน่าแล้วมันค่อนข้างจะฉลาดแล้วพอมันกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ยักษ์ ฉลาดหลบหลีกเก่งนะครับ ซึ่งในหนังในภาค 1998 เนี่ยก็คือทำเหมือนหนังแหล่เรื่องที่แบบมันจะยังไม่โผล่มาทีเดียวโผล่มาขี้โผล่เป็นขี้บ้างโผล่มาเป็นบางส่วนของลำตัวบ้างคือยังไม่เห็นทั้งตัวนะครับให้คนดูเซอร์ไพรส์ และแน่นอนมันชอบกินปลาทูน่า ด้วย ซึ่งลักษณะนิสัยนี้ก็บางส่วนก็ส่งต่อไปให้ลูกหลานของมันด้วยนะครับ ซึ่งเวลามันถูกโจมตีเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็เลือกที่จะหนีมากกว่าครับแล้วก็มีความฉลาดบางส่วนมีความค่อนข้างฉลาดอยู่นะอย่างเช่นอย่างบางทีก็หลบหลีกไปในซอกตึกบ้างแกล้งตายบ้างตอนเจอเรือดำน้ำตอร์ปิโดนะครับ แต่แน่นอนว่ามันโกรธไม่ใช่ว่ามันโกรธไม่ได้นะตอนที่ลูกๆของมันถูกฆ่าตายในเมดิสันสแควร์การ์เด้นเนี่ยที่โดนบอมโดยทหาร พอแบบมันเห็นว่าลูกๆมันตายมันก็กลิ้วไงมันแล้วมันเห็นพระเอกอยู่พวกพระเอกอยู่ใกล้ๆมันก็เลยเหมือนกลิ้วใส่พวกพระเอกซะงั้นน่ะ แต่ใน Godzilla Final War ครับตัว Zilla คราวนี้เรียกตัว Zilla เรียกเต็มปากอะตัว Zilla เนี่ยถึงแม้จะสูง90เมตรนิสัยจะต่างจากตัว1998คือคราวนี้มันไม่หนีนะครับคือมันต่อสู้อย่างเต็มที่แม้ว่ามันจะกล่องง่องง่อยแค่ไหนก็ตามนะครับซึ่งแน่นอนว่ากล่องง่องง่อยมากนะครับโดนหางฟาดและโดนปิ้วทีเดียว บูม จุดกำเนิดนะครับในเวอร์ชัน1998 God เฮ้ย Zilla เป็น แย้ยักษ์อีกัวน่ายักษ์ที่เกิดจากการทดสอบนิวเคลียร์นะครับ ในช่วง 1968ทำให้มันเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งพอมาโดนรังสีนานๆมันก็โตเร็วเหมือนอย่างที่บอกแหละมันสูงถึง60เมตรซึ่งส่วนนี้ก็จะคล้ายๆกับก็อดซิลล่ายุคเฮเซนะครับที่แบบ เหมือนจากก็อตซิลล่าสลัดเนี่ยก็โตเร็วกลายเป็นก็อตซิลล่าสูงระลิ่ว80-100 เมตรอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ใน Final War เนี่ยตัว Zilla เนี่ยไม่ได้ถูกบอกว่ามันมาจากไหนเลย ก็คือจู่ๆมันก็เป็นไคจูที่โดนมนุษย์ต่างดาว X ควบคุมนะครับ ซึ่งก็มีคนคิดว่าไอตัว Zilla เนี่ยอาจเป็นตัวเดียวกับที่โจมตีนิวยอร์กใน1998คือหนังภาคหลักนั่นเอง แต่ มีคนคิดว่าอาจจะเป็นการเหมือนเล่นตลกของผู้กำกับมากกว่านะครับ <laughs> คือแบบเหมือนแบบมันเป็นการล้อเลียนนะครับบอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวก็อดซิลล่าไอ้กากไอ้กิ้งก่าติดยาตัวนี้มันไม่ใช่ ก็เลยเอามาปะทะก็อดซิลล่าแล้วก็งอกง่อยนั่นเองนะครับ ก็มันเหมือนเป็นการแบบเอาฮามันใส่เอาฮาเฉย ต่อไปเราจะมาดูทักษะของตัวนี้กันนะครับ ก็เขาแบ่งเป็นหมวดมาเลยก็คือแบบแรกเลยคือความแข็งแกร่งทางกายภาพ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะ1998อ่ะ ไม่อึดเลย โอ้โหแบบก็อดซิลล่านะโดนเครื่องบินยิงทิ้งระเบิดยิงตุ้ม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 ไม่เป็นอะไรนะแต่ไอตัวนี้ตายเพราะเครื่องบินระเบิด โดนไป ตุ้ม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 ม่องอะไรเนี่ย ง่ายๆเลยคือมันไม่ได้แข็งแกร่งเท่าก็อตจิญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่าคือการวิ่งครับเพราะว่าในก็อตในยุคหลังๆมันจะวิ่งไม่ค่อยได้เพราะตัวมันจะใหญ่และหนักมากใช่ไหมครับ และยิ่งไอตัว Zilla ขามันจะยาวแล้ววิ่งเหมือนพวกไดโนเสาร์ใช้มันวิ่งค่อนข้างคล่องแคล่วกว่านะครับ และสังเกตได้เลยว่าในภาค1998ที่มันสามารถหลบหลีกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่รุ่นอะไร AS-64 หลบยิงระยะเผาขนก็ยังหลบได้ไวมากอยู่นะครับ ทักษะต่อมาคือการพรางตัวนะครับถึงจะตัวใหญ่ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นช่องโหว่ของตัวหนัง1998หรือเปล่าคือตัวมัน60เมตรแล้วมันหลบในซอกตึกคือแบบใหญ่อย่างนั้นไม่มีเห็นเหรอ ก็คือสีผิวของตัว Zilla เนี่ย998เนี่ยก็คือมาสีมันจะโทนน้ำเงินไงน้ำเงินเข้มๆไงและตอนนั้นฝนตกด้วยสีของมันก็เลยอำพรางกับตึกนิวยอร์กนะครับ และจุดหนึ่งที่เจ๋งมากก็คือตัว Zilla เนี่ยมีอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ ก็คือร่างกายมันจะอุณหภูมิจะต่ำกว่าสภาพแวดล้อมทำให้ทหารไม่สามารถใช้เครื่องสแกนความร้อนจับได้นั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเก่งอยู่เหมือนกัน แต่ใน Godzilla Final War สีมันจะเปลี่ยนเป็นโทนเทาแทนครับไอ้1998สีน้ำเงินใช่ไหม อันนี้เป็นโทนเทาเข้มเพื่อให้ผสมเหมือนพรางตัวเหมือนกลมกลืนกับตึกของซิดนีย์ได้มันโผล่ ไอ้ซิดนีย์ในออสเตรเลียนะครับ ทักษะต่อมาคือการกัดการฉีก ซึ่งตัว 1998 แล้วก็มี ฟันโค้งยาวแล้วก็มีกรงเล็บที่มือนะครับ ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่ามันงาบทั้งเฮลิคอปเตอร์ฉีกนู่นนี่นั่นได้สบายๆนะครับ และอีกความสามารถหนึ่งที่โดดเด่นมากเพราะว่าใน 1998 ใช้บ่อยเหลือเกินคือการขุดดินนะครับซึ่งตัวใหญ่อย่างนั้นแล้วก็ขุดอย่างนั้นไม่มีใครเขารู้เลยว่ามันมีอะไรมันมีสัตว์ยักษ์อยู่ใต้ดินเนี่ย แบบไม่เกิดอะไรบ้างแผ่นดินไหวหรือแผ่นดินทรุดอะไรอย่างนั้น ก็อย่างที่บอกไปก็คือมันสามารถขุดดินคอนกรีตที่หนามากๆรอบๆเมืองนิวยอร์กได้อย่างสบายๆนะครับซึ่งก็ใช้หลบซ่อนจากพวกกองทัพสหรัฐได้ อันนี้ความทนทานก็อย่างที่บอกแหละความทนทานกลางมาก แต่น้อยก็คืออาวุธธรรมดาของทหารทำอะไรมันไม่ได้ครับแต่พวกปืนกลๆอะไรประมาณทำอะไรไม่ได้แล้วถังมาตรฐานก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่แพ้ F18 นะครับซึ่งตอนจะฆ่ามันก็ต้องใช้จรวดถึง12อันถึงจะฆ่ามันได้ถึงแม้จะใช้เยอะแต่ว่ามันก็กากอยู่ดีอ่ะ <laughs> ทักษะต่อมาไม่รู้จะเรียกทักษะดีไหมก็คือลมหายใจ ก็1998นั่นแหละที่คนบ่นเขาด่าชิบหายก็คือมันพ่น Atomic Breath ไม่ได้นะครับซึ่งเป็นท่าไม้ตาย iconic ของตัวก็อดซิลล่า ซึ่ง แทนที่จะมี Atomic Breath มันมีลมหายใจแรงๆที่มันทำให้รถน้ำมันติดไฟแล้วก็ตูมได้นะครับเพราะนั้นเอง แต่ในภาค Final War ผู้กำกับเรียวเพคิตามุระบอกว่า Zilla มันพ่นลมหายใจกรดออกมาได้ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นนะ ทักษะต่อมา Atomic Breath เมื่อกี้เราก็สงสัยเอ้ามันพ่นไม่ได้ไม่ใช่หรือ ใน เผื่อใครยังไม่รู้ครับ ถึงแม้หนังภาคนี้จะไม่มีภาคต่อแต่ว่ามันจะมีเวอร์ชันการ์ตูนอยู่เป็นการ์ตูนซีรีส์เรียกว่า Godzilla The Series ซึ่งเป็นการ์ตูนภาคต่อของ Godzilla ภาค 1998 นี่แหละ ซึ่งมันจะมีตัวลูกของมัน Zilla Junior กับตัว ทำในเรื่องมันทำคล้ายๆ Godzilla Against Mecha Godzilla ในปี 2002 เลยก็คือไอ้ซ่าของ Godzilla 1998 เนี่ยมันถูกอัปเกรดและฟื้นขึ้นมาเป็นไซเบอร์ Godzilla คล้ายๆ Mecha Godzilla เลยเหมือนคิริวเลย ซึ่งต่อมาก็มันได้มีพลัง Atomic Breath สีน้ำเงินคล้าย Godzilla ของญี่ปุ่นด้วย อันนี้แบบดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> แต่ใน concept art เก่าของแพทริกนะครับใน 1998 สังเกตมันมีรูปอยู่รูปหนึ่งที่เห็นเลยว่าเจ้าตัว Zilla เนี่ยพ่น Atomic Breath ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช้ในหนังอีกทักษะหนึ่งนะครับการสืบพันธุ์ ในหนังมันบอกว่าไอตัว Zilla เนี่ยมันไม่มีเพศและมันสามารถออกไข่ได้โดยไม่ต้องใส่เพศ และมันออกไข่ได้มากถึง200ฟองในเมดิสันสแควร์การ์เด้นนะครับ แต่จากข้อมูลเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอตัว Zilla เนี่ยเป็นตัวผู้ แต่มีความสามารถในการสืบพันธุ์ประมาณนั้นนะครับ ทักษะต่อมาสติปัญญา ถึงแม้จะเห็นว่าไอตัวก็อต1998เนี่ยจะใช้สัญชาตญาณมากกว่าแบบก็อตซิลล่าญี่ปุ่นซะอีกนะคือมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์มากกว่ามันต่างจากก็อตซิลล่าไง แต่ก็มีหลายฉากที่สังเกตได้เห็นว่าเจ้าตัว Zilla เนี่ยมันสามารถคิดต่อสู้กลยุทธ์ได้นะครับ อย่างในหนังที่คนเขาด่าเหมือนแบบเป็นจุดฮาของหนังก็คือเอาจริงเนี่ยเจ้าตัว Zilla มันแทบไม่ได้พังเมืองอะไรมากมายนะคนที่พังจริงๆคือทหารที่ยิงปืนพลาดคือแบบก๊อตก็หลบแบบยิงทหารก็ยิงแบบไม่สนใจอะไรเลยคือแบบยิงตึกพังนู่นนี่นั่น ลองไปเทียบกับชินก็อตซิลล่าดิคือแบบเขาวางแผนอย่างดีคือแบบไม่ให้โดนตึกอะไรประมาณนั้นเลยแบบ คือแบบเหมือนอพยพคนก่อนต่อให้จะพังตึกไงก็ต้องอพยพคนก่อนใช่ไหมนี่แบบมีคนบริสุทธิ์แบบพลุกพล่านอยู่เลย แล้วก็ตอนที่มันแกล้งตายจากการโดนตอร์ปิโดยิงเรือดำน้ำครับ แล้วก็ใน Final War ถ้าเกิดใครสังเกตเห็นตอนมันสู้กับตัวก็อดซิลล่านะครับตัว Zilla มันจะกระโดดต่อสู้ใช่ไหมคือจริงๆเป้าหมายคือมันจะโจมตีหัวของตัวก็อดซิลล่าแต่นั่นแหละก็อดซิลล่ามันฉลาดไงเอาหางฟาดแม่งเลย เสียงคำรามของตัว Zilla นะครับในเวอร์ชัน1998เนี่ยก็คือ ได้ส่วนผสมระหว่างก็อดซิลล่าในยุค 60 ถึง 70 ผสมกับเสียงของช้าง อย่างตอนที่มันโดนตอร์ปิโดโดนยิงหรือเสียงพึมพำของมันเนี่ยจะมีลักษณะของเสียงช้างผสมอยู่ด้วยนะครับ แล้วตอนมันว่ายน้ำใต้น้ำเสียงของมันก็จะมีเสียงของวาฬผสมไปอีก ต่อไปเราจะมาดูดีไซน์ของตัว Zilla ครับ Zilla มี ในข้อมูลมันมี2ดีไซน์แต่จริงมันมีดีไซน์อื่นอีกแต่ว่าอันนี้เขามีลิงก์มาให้แค่2แบบแรกก็คือ ไตรสตาร์โกจิ ก็ไม่ค่อยอยากจะเรียกมันแบบเต็มใจสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นดีไซน์ของปี 1998 นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไตรสตาร์โกจิเป็นดีไซน์ที่แตกต่างจากก็อตซิลล่ารุ่นก่อนโดยสิ้นเชิงนะครับซึ่งก็นั่นแหละไม่อยากนับเป็นก็อตซิลล่าเลย ซึ่งมันก็ใช้ CGI ในการออกแบบนะครับแต่เราก็มีโมเดลของมันด้วยซึ่งมีลักษณะทางกายภาพคล้ายๆไดโนเสาร์แบบ T-Rex นะครับ ซึ่งมันคนละแบบก็อตซิลล่าคือก็อตซิลล่ามันยืนนั่งตรงใช่ไหมแต่ T-Rex คือร่างกายมันจะโน้มไปข้างหน้า สีผิวของมันก็ออกแบบให้ดูเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับที่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีจุดสีฟ้าเล็กๆน้อยๆอยู่ด้านข้างลำตัวแต่เพราะในหนังมาไปตอนคืนเนี่ยก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นเกล็ดเหมือนแบบสีน้ำตาลซึ่งทำให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมของเมืองนิวยอร์กซึ่งการออกแบบของไตสตาร์โกจิจุดเด่นอีกอย่างนึงคือคางครับมันมีคางขากรรไกรล่างที่ใหญ่สะดุดตามากนะครับแล้วก็มีฟันยื่นออกจากปากแบบเดียวกับจระเข้ ก็ครีบหลังที่ไม่ใช่ใบเมเปิลแบบก็อดซิลล่าภาคเก่าแต่มีลักษณะคล้ายๆครีบฉลาม มันเหมือนเสาหินแบบเสาหินที่มีลักษณะเหมือนครีบฉลามมากกว่านะครับ ซึ่งก็นั่นแหละเป็นดีไซน์ที่ไม่อยากเรียกว่าเป็นก็อดซิลล่าเลย ดีไซน์ต่อมานะครับก็คือโชไดจิล่าอันนี้เป็นของ Final War ก็คือมันเรียก Zilla แหละโผล่ในภาค Godzilla Final Wars นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เอาว่าอิงมาจากตัวของ Zilla 1998 มาเลยแหละคือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากก็คือ CG ที่ไม่เนียนอะแค่นั้นแหละซึ่งก็แหละที่ญี่ปุ่นมันสู้อเมริกาไม่ได้อยู่แล้วไม่เท่าไหร่จุดที่เปลี่ยนคือครีบหลังไอ้หนามที่หลังที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็โทนสีของมันที่เป็นสีเทาผสมเข้มๆนะครับซึ่งก็ทำให้มันกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมตึกของซิดนีย์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละคุณภาพการออกแบบของโชไดจิล่าค่อนข้างแย่มากนะครับทั้งแสงและเงานี่แบบ ซึ่งเขาน่าจะจงใจเพราะว่าไคจูตัวอื่นใน Final War จะเป็นชุดเกือบทั้งหมดนะครับแต่จะมีตัว Zilla ตัวเดียวที่จงใจเป็น CG เหมือนเป็นการล้อเลียนฮอลลีวูดเวอร์ชันฮอลลีวูดนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับตัว Godzilla นะครับตัวต่อไปนี้จะยังไม่เข้า Godzilla ยุคมิเลเนียมนะ จะเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบอยู่พอสมควรเพราะว่า มันอยู่ในถึงแม้มันจะอยู่ไม่อยู่ในหนังแต่ว่าส่วนหนึ่งของมันน่ะเคยอยู่ในหนัง 1998 ด้วยซึ่งนั่นคือ Zilla จูเนียร์ ซึ่งที่ผมต้องเล่าแยกเพราะผมค่อนข้างชอบตัวนี้เป็นพิเศษต่างจากตัวพ่อมันลิบลับเลย ซึ่งตัวลูกของมันเนี่ยจะโผล่ก็คือใครดู 1998 ตอนจบจะเห็นว่ามันจะเหลือไข่อยู่ใบหนึ่งใช่ไหมตอนจบที่ไข่ถูกเผาหมดเหลือใบเดียวแล้วมันฟักออกมาซึ่งตัวนั่นแหละคือ Zilla จูเนียร์ ซึ่งผมจะมาเล่าในคลิปต่อไปนะครับ ก็จบแล้วสำหรับตัว นี้นะครับ ผมมี Facebook Fanpage ส่วนตัวด้วยถ้าใครอยากถามอะไรมาถามในแฟนเพจได้นะครับใน YouTube อาจจะไม่สะดวกตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ